แต่ไม่ได้ซ่อม
ตอนนี้ครับเรากำลังมุ่งหน้าไปที่อีต่องก่อนเนาะอย่างแรก
ไปต่อ
บ้านอีต่องนะครับ กาญจนบุรีโอ้โหหนทางคฤโหด ทางเขา60 โล30 โลก่อนถึงนะ แล้วก็จุดหมายปลายทางคือที่ไหนนะ
บ้านต่องไง
อีต่อง
ไอ้ต่องอ่ะ
ปีล็อกปีล็อก
ปีล็อก
เออ
ปีล็อกปีล็อก โอเคครับ
ก็เดี๋ยวปีล็อกอ่ะปีล็อกก็คือบ้านอีต่องนี่แหละ
อ๋อชื่อเดียวกันนี้ครับ สหายพันธมิตรสี่สหายนะครับมากัน ด้านหลังเมาขี้ไปแล้วครับ
ไหวเมา ไอ้เวเลสนั่งไม่ดีเหี้ยเมา
โอ้ อย่าไปซื้อนะอย่าไปซื้อนะ
อย่าไปซื้อ
โอ้ย
คือถ้าเกิดจะซื้อก็ซื้อแลนด์โรเวอร์
นี่อ๋อนั่งแลนอยู่ข้างหลังแลนซ่อมอยู่
โอ้โหต้องสองคัน
พังแม่งหมดพร้อมกันเลย
โอ้
ใช้รถออฟฟิศอยู่แบบ
เมื่อวานนี้เจอแก๊ง แลนด์โรเวอร์มาจอดที่ร้าน
สีเหลืองนะสีเหลือง
3-4 คันไม่รู้จักเลยน่าจะแก๊งกรุงเทพ
ชุดใหญ่เลยนะ
ตอนแรกนึกว่ารถ
แต่งเต็มเลยแต่ง เต็มเลยนะ
เราโก้เต็มมาเลย ไอ้เหี้ย
สพปีล็อก15 โล
มาตั้งนานแล้วนะ โอ้ เครื่องของสอง ลื่น ตกตลอดทางอยู่บน หน้าผาภูเขา
ที่นี่เป็นจุดพักนะครับจุดพักชมวิวอากาศดีพิเศษ
เมารถเลยฮะนั่งเมารถ นั่งหลัง เมาเบียร์
ก่อนขึ้นไปครับก็เป็นจุดพักก่อนเพราะว่าระยะทางที่ผ่านมา เหนื่อย เมื่อย
ไอ้เขื่อนที่เรามาใช่ไหม
ใช่ ไม่เอาอะไรทิ้งไว้อะ ไม่รอด อีก2 กิโลก็ถึงแล้ว2 กิโล
2 กิโลเมตรเปล่าเนี่ย อันนี้เร็ว
เดี๋ยวรออยู่คนเดียวเลยเนี่ย
ดู
หาอะไรก็
ห้ามขึ้นเหยียบ
เฮ้ยลั่น
ไม่จอดให้เขาเลยเหรอ
ไม่จอด เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ กว้างใหญ่กว้างใหญ่กว้างใหญ่
ตอนนี้นะครับ เรากำลังไปที่ ปิร็อกนะครับ
เส้นทางโอ้โหเป็นไง ตอนนี้ก็อยู่ในยุคบุกเบิกนะมีรถทำทางอยู่
ใช่ ใช่ใช่ใช่ใครมาต้องระวังนะฮะ
เยอะๆนะ
ดูดิขนาดรถนี่ล้อยังเบี้ยวอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
นี่มันเป็นไฮดรอลิกไอ้สัส
ไอ้สัตว์ล้อเบี้ยว
เนยเนย
มีแป๊บ
อืมอืม
อืม
อย่าไปคิดมากนะไอ้สัตว์
เออใช่อ่ะดิ เออ วันๆอยู่เนี่ย
ตอนนี้เราเข้ามาอีต่อง
นี่อันนี้สถานีตำรวจปิล็อกครับ
สถานีตำรวจ
นั่นอะไรโรงพยาบาลหรือไงเนี่ยโรงพยาบาลเรียน
เขาสวย มีไฟฟ้า มาตีเส้นตีเส้น
อากาศดี
มันเข้ากันดีเนาะ
อืม
แบบพื้นหญ้าต้นไม้คือแบบเออ
ใช่ เหม็นชิบหาย
แล้วมันสวนยังไงวะเนี่ย เหยียบได้ยังวะ
ยัง
ฮะ
เหยียบเลยเหยียบเลยเขาเหยียบแล้ว
เดี๋ยวแล้ว แล้วห่วงอะ
อืม
อีปู้โฮมสเตย์
อืม อืม
เนี่ยต้นอะไรต้นสนเหรอ
สนสามใบ
อืม สวยนะ
อ้าวยังไม่ถึงเลย
ตรงนี้อีกนิดนึง
น้ำตก
แห่ไปนะ
นี่
ลงไปเลยครับ
สบายเลยเนี่ย
ตามดอมหมา
<laughs>
ว้าวดูวัดดูวัดดูวัดดู
ว้าว
โอ้ยเหี้ยก็มีรีสอร์ทเห็นไหมริมหน้าผาเนี่ย
เออ
เขา เมื่อกี้เป็นแค่ทางเข้า
ใช่
อีต่องแคมป์วิว
โอ้ยเหี้ยมันสร้างดูดิ
เออว่ะ
ชิบหาย
เออ
เยียบ
ไปใหญ่หมดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
เลอะเทอะเปื้อนหมดแล้ว
ดูดิ
นะเมื่อก่อนไม่มีเลยนะ
อย่างนี้ เอามา
ส่วนมากคนก็ออกไปนี้กันหมดแหละเราไม่ต้องกลัวหรอกที่พักเพียบ
อืม
โอ้ย ใส่
อยู่เป็นเจริญอยู่ได้เหี้ย
โอ้มันดูมันสร้างอยู่ใช่ไหม
อืม
เยียบเลยเฮีย
โอ้โหดูดิ
อืม
ก่อนไม่มี
เมื่อก่อนไม่มี
เป็นเมืองเลยอ่ะ อันนี้เราเข้าเมืองแล้วนะครับ ปีล็อกนะครับผม
อืม
บ้านสอง
บ้านอีต่องครับ
สองสองลง
โอ้โหเพียบเลยดูสิเนี่ย แล้วเราไปพักตรงไหนจอดตรงไหนวะเนี่ย
สะพานกุญแจ
เอาไปจอดรถข้างล่างกันเดินขึ้นมาตลาดไปหาอะไรกินกัน
อื
เราก็ไปตั้งหลัก
ม
สำรวจกันนะ
ที่พัก
สำรวจ
สำรวจก่อน
เออเนี่ยจอดเนี่ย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 
ที่พักกัน
จอดอยู่เออข้างล่างนะ
เนี่ยกลับไป
ตรงนี้อ่ะ
เออ
ลงข้างหน้าลงข้างหน้า
ม้วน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 
ลงข้างหน้า
ครับถึงแล้วโอเค แนะนำสถานที่หน่อยครับ
อันนี้ก็เป็น บ้านอีต่องนะครับ อยู่
อุ้ยไม่จอดจอดแล้วเหรอ
ที่ ปีล็อกครับปีล็อกตอนนี้ก็เราก็ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วครับ อันนี้ก็ตอนนี้อยู่ที่ตรง ที่เป็นอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านเขาอะ เดี๋ยวเราจะพาชมพวกโฮมสเตย์ต่างๆ แล้วก็ คนที่เขาอยู่ที่นี่นะครับ ก็ดั้งเดิมเมื่อก่อนนี้มันเข้ามาทำเหมืองแล้วก็สร้างเป็นชุมชนอยู่ที่นี่ ตอนนี้ก็เป็นชุมชนขนาดใหญ่แล้ว แล้วก็บรรยากาศดีมากทีนี้อุณหภูมิก็อยู่ประมาณสัก 26 องศาก็ใช้ได้
รถมา
ตกปล่อย
ฝนตกปล่อยๆ
ที่อุ่นนะ
เนี่ยปกติถ้าจะมาทางรถอ่ะก็คือจะมีรถเนี่ยทองผาภูมิต่อง แล้ววิ่งวันละ2 เที่ยว
อย่านั่งสองแถวมาใส่
ไกด์มาด้วย
ใช่
ใช่รวมกันเป็นคนเดียวอ่ะ
<laughs>
ที่นี่ก็จะมีร้านกาแฟอร่อยอยู่ประมาณ2 ร้าน
ต้องไปโดนต้องไปโดน
กาแฟห้องแถวอ่ะ
ต้องไปโดนซะหน่อย
มา
พี่อุ่นอ่ะ
ทิ้งถ่ายรูปก่อนมา
ตามมาครับ
มา
ไม่เห็นมาเลย
มา
อ้วกจอดอ้วกอยู่ เดี๋ยวรอตอนนั้น ตกอ่ะ
ต้องใส่แล้วมั้ง
ไม่ได้ไม่ใส่
ใส่ไหม
ไม่ได้ไม่ใส่
เขาก็ไม่ใส่กัน เอออากาศดีจริง อากาศดีอากาศดี หนาวด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอใหม่ อันนี้ไม่ใช่โทรศัพท์ฝ้านะ โทรศัพท์ไม่ได้ฝ้า
หมอกหนามาก
หมอกหนามาก
หมอกลงแล้วครับผม
หน้าเราก็ชัดอยู่
ชัดอยู่ หลังอาจจะเบลอ
หลังเบลอ หลังเบลอมากนี่ต้นไม้ยังชัดเลย โอเคห้องผมนะครับ คืนที่2อันนี้ได้นอนห้องใต้หลังคาครับ นี่เป็นหลังคา เขาต่อ นอกชานมาหน่อยนึงครับ นี่ก็เป็นหลังคาของข้างล่าง ครับ อากาศสดชื่นมากครับ หลับสบาย นี่ แกว่งแขนต้านโควิดแบบลุงหน่อยดิ ไอ้เต้นเต้นต้านโควิด <laughs>
ตอนนี้นะครับ
อ่า
เช้าเช้าตื่นมาสูดอากาศ วิธีการล้างปอดตอนเช้าที่เมืองปีล็อกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อีต่องนะครับ
อืม
วันที่เท่าไหร่แล้วชัด
28
วันนี้วันที่ 8 เดือน 6 2563 นะครับ วิธีล้างปอดก็คือ ยกมือสูงๆครับ แล้วก็สูดหายใจเข้าลึกๆครับ กั้นหายใจประมาณ
อืม
10 นาที
อืม ล้างปอดด้วยนี่ครับโอโซนธรรมชาติเข้มข้นพิเศษ บอกเลย
กั้นหายใจ 10 นาทีเหรอ
<laughs>
10 วิ10 วิ
สูตรเข้มข้นพิเศษ
ยืนงงอยู่ ถ้าหายเหี้ยอะไรกั้นหายใจ10 นาที
<laughs> แม่งอึดมากอ่ะ มึงต้องอยู่งั้นต้องอยู่เป็นงั้น เออโอ้โหนี่ได้นี่ได้เพราะว่า
การล้างปอดนะครับ
นี่ครับด้วยธรรมชาติของมัน
หายใจเข้าลึกๆนะครับ หายใจเข้าลึกๆ เพราะว่าที่นี่
มีมอสไลเคน
ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะ
เก้า
โอ้ ออกซิเจนแบบว่าบริสุทธิ์จริงๆนะครับ
แดดอ่อนๆเบาๆ
โอ้ยืดเส้นนะ ตอนเช้านี่ไม่ต้องออกกำลังกายหนัก ยืดเส้นพอให้เส้นมันขยาย ให้เลือดมันสูบฉีด
เส้นยึดเส้นยึด
นอนมากเส้นยึดครับ
แต่อย่างนี้ เขาไม่ได้ทำให้เช่าแน่เลย บ้านคนเอ้ยแต่เห็นคนงานอยู่อะ คล้ายๆกับบ้านคน
ไม่มีอะไรจะกัดสักหน่อยเนาะ คือตกไปแบบปุ๊บตกไปเลย
ตูมมีเพื่อนๆเราเมาเดินมานี่หายไปนี่ไม่รู้ตัวเลย รู้ทีแต่ขึ้นอืด
ยืดเส้นครับยืดเส้น
เฮ้ย อิสระครับ โอ้โห
ตึงมากครับ
ได้เลยเนี่ย
หายยัง เริ่มแล้วบอกนะ
อัดวิดีโออยู่ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่
ปีล็อก
ปีล็อกนะครับ ชื่อว่าหมู่บ้านอิต่องนะครับ ที่กาญจนบุรีครับ ทองผาภูมิครับ บนยอดเขา ทางช้างเผือกครับ เรามากันนี่ครับ ผู้นำสีกรุง VIP นี่ ถ้าใครอยากจะใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆ ทำงานได้ทุกที่นะครับ นี่ต้อง มาอยู่ทีมเดียวกับเราครับสีกรุง VIP ครับ คุณจะมีชีวิตที่แบบว่า VIP พรีเมียมมาก อากาศสดชื่นมากครับ
โอโซนพิเศษสุด
นี่ครับดูครับ
เอาเลย
เพิ่งตื่นสดๆเลยครับ
<laughs> พอแค่นี้พอ <laughs> โอเค
ว่าเธอเป็นดังหมอกและควัน งดงามและทำให้เยือกเย็น
ไม่กินเบียร์ได้พวกมึงอ่ะ
ถ้าเป็นฟันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา ก็คงไม่ทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ เธอเป็นยัง แล้วที่พูดกันไป ฉันไม่หวั่นใจ ถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา มันจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา ก็คงจะทำให้เสียน้ำตา
อันนี้ เขาไม่ได้ทำให้เช่านะครับ
บ้านคนเอ้ยแต่เห็นคนงานอยู่อ่ะ บ้าน
ไม่มีอะไรจะกัดสักหน่อยเลยเนาะ
เออ
คือตกไปแบบปุ๊บตกไปเลย
ตูมมีเพื่อนๆเราเมาเดินมานี่หายไปนี่ไม่รู้ตัวเลย รู้ทีแต่ที่อื่น
ยืดเส้นครับยืดเส้น
เฮ้ย อิสระ โอ้โห
ตึงมากครับ
เออ ได้เลยเนี่ย
โอเคเรากำลังจะขึ้นไปไหว้พระนะครับข้างบนเรียกว่าพระอะไรครับ เขาเรียกว่า
พระพุทธรัตนสักยมุนีศรีทอง
โอ้โหชื่อยาวมากเลยเดี๋ยวไปอ่านข้างบนกัน
อะไรนะ พระพุทธรัตนตรัย
พระพุทธรัตนสักยมุนีศรีทองผาภูมิ
อ๋อสิ พระพุทธศาสนาศรียมุนี ศาสตร์ทองผาภูมิไม่รู้พูดถูกป่ะเดี๋ยวไปอ่าน
โอ้
ไป
สูงจากน้ำทะเลประมาณ800 เมตรนะครับ อยู่บนยอดเขานะพระองค์นี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกัน กี่ขั้นนะ 1,800 ขั้นนะครับ
ประมาณ 1,800 ขั้นครับ ดูสูงจากพื้นที่ ข้างล่างขนาดไหนครับ ไหน ตากล้องถ่ายลงมาด้วยครับ
มานี่เรากลับกล้องกันนิดนึงครับ
ไปครับ เราอยู่ทาง อีตอกข้างล่างนะครับเราก็มองเห็นว่ามีพระอยู่ด้านบน เราก็จะไปขึ้นไปไหว้พระกัน แค่นี้ก็หอบนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างบน โอเค
ตอนนี้ถึงแล้วครับ โหไม่น่าเชื่อว่า
เราเดินผ่านมา 1,600 ขั้นครับ
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เลย
ตอนนี้ถึงแล้ว ทำไมไหวจังวะ
อันนี้ไปเอาเราตัดต่อไงเราตัดต่อ
อ๋อ
ย่อระยะเวลา โห เฮ้ยเหน็บกินวะ
รถที่กลับรถเพียบเลย ไม่เห็น
นี่ ฮะ
เอ้ยมันชันหน่อย
เชษ ถ่ายชื่อนี่กันด้วยนี่ พระ เดี๋ยวตรงมุมนี้ มองให้เห็นชื่อนี่ พระพุทธรัตนะ ศากยมุนี สีทองผาภูมิ อันนี้ชื่อพระนะครับ
ใช่เมื่อกี้น้องมันบอกก็ ชื่อยาวเพราะเราไม่เคยมา
ไงตั้ม
สบาย
นี่ครับนี่ครับ เวลามาวัดต้องแต่งตัว
นะ
มาวัดต้องแต่งตัวให้สุภาพ
ใส่ทักซิโด้
ใส่คาซิโด้มาด้วยเวลาไหว้พระ
ให้เคารพสถานที่นะครับ
ไม่ธรรมดา คนคนนี้เขาไม่ธรรมดา
อ้าวตามบิ๊กตั้มไหมครับ ตามบิ๊กตั้มขึ้นไป
อย่าลื่นนะเฮ้ย
ลื่นนะ
แปดนะเฮ้ย
โอ้โห เป็นไงครับโอ้ยรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกเหนื่อยครับตอนนี้แต่ตอนนี้หายเหนื่อยแล้วหมอกปะทะหน้าแล้วเนี่ย
หมอกปะทะหน้า
หน้าแล้ว
วิวนี้ได้อยู่เนี่ย
โอ้ย เป็นไงเป็นไง
เหนื่อยมาก
<laughs> โอ้ ข้างล่างนั้นเป็นลานหอเป็นโรงเรียน หมู่บ้านปีล็อกอยู่ตรงนู้น
มัน เมฆมันเยอะเนาะมันเลยไม่ค่อยเห็นข้างล่าง จาง
โอเค
เนินช้างศึกไปทางไหนครับ <laughs> โอเคอ่ะไป โอเค
ไอ้วิ่งเหนื่อยนะมึงไอ้เขาไม่รับไม่นะ ไอ้สัตว์ต้องวิ่งไปไอ้นักวิ่ง mini half
ขยับหนีนิดนึง
แล้ววิ่งเลยด้วยนะไอ้เหี้ยยิงไอ้สัตว์ยิงเนี่ย
อืม
แม่จ็อกกิ้งไอ้สัตว์จ็อกกิ้งเดินเขาช้างศึก นี่รถก็สวยดีว่ะ
เก๋า ฟ้าบ
โอ้โห
โอ้ยเห็นแต่หมอกขาว โอ้โห
ว้าวว้าว
อ้าวอ้าวอ้าวเจอลูกรังนะครับ
โอ้ โห
นี่นี่
โอ้โห
โอ้โห เห็นแต่หญ้า
ไป
เอ้ยอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหหลุมลึกปะวะน่ะ ไม่น่าลึกนะ
ไม่มีไม่มีไม่ลึกไม่ลึก
เอ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหล่องน้ำ โอ้โหล่องน้ำเซาะครับ น้ำมันเซาะ
ว้าว
ทำไมไม่มีต้นไม้ขึ้นวะ
เออ
หรือเขาตัด
ไม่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 น่ามันเป็นภูมิประเทศ
นะ
ภูมิประเทศ มันเหมือนไอ้นี่ไงทุ่งเขาหัวโล้นนะ
ไอ้อ๋อที่
เออเออ
น้องนะ
หมอกหมอกเพลงหมอกเพลงหมอกเพลงหมอกต้องมา
ไป
โอ้โหดูครับดูครับ เข้ากับบรรยากาศตอนนี้มากเลยครับ หมอกแบบว่า จางๆบนยอดเขานะครับ
เดี๋ยวไปถึงบนยอดเนินนะมึงเปิดเพลงนี้เดี๋ยวกูจะทำ music แข่งกับไอ้หมา
เออ
โอ้โหดูครับเนินช้างศึกครับผม ที่ทองผาภูมินะครับปีล็อก
ซ้อมล้อมไปก่อนเลย
เนินไหนเนินนี้ป่ะ
เดินเท้าขึ้น
ฮะ
จอดนี่จอดนี่ก็ได้
เขาให้จอดนี่เหรอ
อ่า จอดนี่ มา location สวยงามครับ
มีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกโอ้นี่นี่นี่
เฮ้ย เฮ้ย
สวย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 
ข้างล่าง
ที่เราขึ้นมาใช่ไหม
ที่เราขึ้นมา
มา
เฮ้ยฟึบ ไม่โฟกัส
ไม่เห็นอะไรจริงๆหัว
ทางครับ ทาง
ฟ้าเปิด ฟ้าสาที่กลางดงนะ
ไหนวะเขตแดน2 กิโลติดพม่าก็คือ ฝั่งนู้นก็เป็นพม่านู้นใช่ไหม
ได้ได้
ว้าวเห็นไหมอากาศโคตรดีอ่ะ เป็นไงบ้างครับ
มา
ดีครับ
อีต่องขึ้นมาวันนี้นี่คือเสียเที่ยวเลยเนี่ยคราวที่แล้วเราก็ไม่ได้ขึ้น
คุ้ม ถ้าไม่มาเนี่ยเสียดายแย่ ดีใจที่ได้มา
ไม่ต้องหันหน้าครับหันหลังครับ โหยอุยมุมนี้ได้เลยตอนสวมหมวก เนี่ย
ต้องเดี๋ยวปิว
เดี๋ยวปิวไปพม่าเลยนะตามเก็บเองนะ เนี่ยเนกนี้ได้เลย
โอ้โห
ฐานปฏิบัติการช้างศึก เขต กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน135นะครับ โอเค นี่ก็เป็น บังเกอร์นะ เราไปดูโอ้ดูดิ ไม่เห็นด้านล่างนะ
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
มันมีป้ายทางขึ้นมาด้วยนะ
มันจะบินหรือเปล่า
ดีนะไม่มีคนเดิน
เดินขึ้นมานี่ขาลงนี่แบบว่าโบกรถกลับเลยนะ
ต้อง ทางขึ้นตรงไหน
เนี่ยมันมีทางขึ้นตรงที่เราจอดรถอ่ะ
ไอ้มุมนี้พอเห็นแล้ว ไอ้ภาพหมู่ภาพหนึ่งตรงนี้ เน็ก ให้ปุ๋ยถ่ายให้หน่อยภาพหมู่ทางนี้เนาะ
เริ่ม
เราดูรองเท้าเขาหน้าร่วงมากเลย
รองเท้าไม่เหมาะนะครับ นะครับ